ปีนี้สาวก SPIDERMAN 2 สายแผ่นอย่าเพิ่งรีบขายแผ่นออกไปนะครับ เพราะตัว ดี แอล ซี ที่คาดว่าจะมีออกมาให้เล่นกันแบบฟรีๆ เหมือนกับตัวเกม God of War Ragnarok Valhalla ก็คาดว่าจะมีออกมาให้เล่นกันแบบจุกๆ เช่นกันนะครับ ซึ่งก็คาดเอาไว้ว่าน่าจะอยู่ในช่วงปลายปีนี้ และนี่ก็เรียกว่า PlayStation คืนกำไรให้กับเหล่าผู้บริโภคก็ไม่ผิดนะครับ ส่วนใครที่รอไม่ไหวจะขายแผ่นออกไปเอาตังค์ออกมาใช้ก่อนก็ไม่ว่ากันนะครับ ปีนี้ PlayStation ก็ยังคงที่จะรั้งผู้เล่นเหล่าเกมเมอร์ในแพลตฟอร์มของพวกเขา ให้ได้รับความคุ้มค่าต่อไปอีกยาวๆ และนี่ก็เป็นก้าวใหม่ของสังคม PlayStation ที่ PlayStation ก็พยายามจะปรับเปลี่ยนรูปแบบของการให้บริการตัวเกมต่างๆ ที่อยู่ในเครือสตูดิโอของตัวเองนั้น มีความคุ้มค่ามากขึ้น โดยเฉพาะตัวเกมระดับ Triple A ในอนาคตต่อๆไป ตัว ดี แอล ซี เนื้อหาเสริมที่จะใส่เข้ามานั้น หากสาวกยังคงเก็บตัวแผ่นเกมไว้อยู่ หรือสายดิจิตอลก็คงจะได้เล่นกันแบบฟรีๆมากขึ้น โดยไม่ต้องเสียเงินหรือค่าใช้จ่าย ในการซื้อตัว ดี แอล ซี เพิ่ม เหมือนกับตัวเกมในอดีตที่ผ่านๆมาหรือเปล่า และนี่มันจะกลายเป็นสัญญาณบอกเหล่าเกมเมอร์หรือเปล่าว่าในอนาคตราคาตัวเกม จะมีราคาที่ขยับเพิ่มขึ้นอีกไหม ในเมื่อตัว ดี แอล ซี เนื้อเรื่องเสริมไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่ม แต่ราคาที่จำหน่ายนั้นอาจรวมตัวค่า ดี แอล ซี เนื้อหาเสริม ที่จะออกมาสู่ในอนาคตแล้ว ใช่หรือเปล่า งานนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับ ว่าจะออกมาหน้าไหน แล้วการตลาดแบบนี้ของทาง PlayStation ที่ปล่อย ดี แอล ซี มาให้เล่นกันแบบฟรีๆ เพื่อนๆล่ะครับ ชอบหรือเปล่า ถ้าชอบก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ